สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามช่อง Chob Share ของดิฉันก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ด้วยเพื่อที่ท่านจะได้ติดตามคลิปดีๆนะคะที่เรามีมาเล่าให้ฟังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจการเมืองเรื่องเกี่ยวกับสังคมของเรานะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆนะแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของสแกมเมอร์นะคะ ดิฉันได้ทำคลิปในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยไปหลายคลิปแล้วนะคะซึ่งคลิปที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ส่วนใหญ่ที่ทำเป็นสแกมเมอร์แบบออนไลน์นะคะก็คือเขาเรียกว่า romance scammer ก็คือ ไอเวรทั้งหลายนะคะที่มันติดต่อเราเข้ามาแล้วก็ทำทีว่าเป็นรักใคร่เรานะคะมาอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะมาแต่งงานอยากจะมามีชีวิตอยู่ร่วมกินกับเราในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วมันก็หว่านด้วยการบอกว่ามันจะส่งของมาให้เรานะคะเพราะว่าตัวมันมาไม่ได้ตอนนี้หลังจากนั้นแล้วก็จะมีคนติดต่อเราเพื่อให้เสียภาษีนะคะตรงนี้ <coughs> ลักษณะแบบนี้คือสแกมเมอร์คือหลอกลวงนะคะคือคนที่หลอกลวงเรานะ ให้ อยู่ในลักษณะนี้เลยหรือบางคนเนี่ยก็คือสแกมเมอร์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือบอกรักบอกใคร่บอกอะไรเนี่ยแม้ว่ามันจะมารู้จักเราแค่อาทิตย์เดียวมันก็จะมาหาเราแล้วนะคะ ให้คิดไว้เลยว่าไอเวรที่ไหนมันจะมาหาใครในเวลาหนึ่งอาทิตย์เป็นเราเนี่ย <coughs> เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เรารู้จักใครแค่หนึ่งอาทิตย์เราก็จะไปหาเขาเลยอย่างนั้นหรือเปล่านะไปให้เขาฟันอย่างนั้นไหมนะนี่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะสิ่งที่จะให้เราคิดก็คือให้เราคิดง่ายๆว่าถ้าเรารู้จักใครแค่เพียงหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนโอเคยาวเป็นหนึ่งเดือนเราคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะไปหาเขานะฮะโดยที่ไม่รู้จักอะไรกันมากมายเลยและมันเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นหรือไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันจะมาหาเรานะคะโดยมันบอกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วละมาถึงแล้วละแต่หอบเงินมาเยอะแยะติดอยู่ที่สนามบินขอให้เราเอาเงินมา ถ่ายตัวมันจากสนามบินเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าไปซึ่งไม่ใช่น้อยนะ 30,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดที่เห็นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่มีอะไรเป็นความจริง นะคะถ้าใครเขาจะจริงกับเราเราจะไม่เสียอะไรนะคะ ทีนี้ มาเล่าให้ฟังเรื่องของสแกมอีกอย่างหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่งเจอเลยนะสแกมตัวนี้นะคะก็คือมันอยู่ในโลกออนไลน์นี่แหละนะคะแล้วมันก็ส่ง อาจจะส่ง เหมือนกับเทียบเชิญมาหาเราในทางอีเมลหรือทางอะไรหรือเราไปเจอมันแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะสแกมตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนกับ survey นะมันตั้งหลักมาเหมือนกับ survey เผอิญที่บ้านเนี่ยก็ทำในเรื่องของ survey ก็คือมันมีเว็บไซต์ ที่เราจะทำ survey แล้วก็ได้เงินนะคะ ซึ่งอันนี้จริงเพราะว่าเราได้มาแล้วนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเรา search หาในเว็บไซต์ หรือมันอาจจะพุ่งเข้ามาในไอ้เจ้าตัวที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ หรือมันมีการขายอีเมลเราออกไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปเจอไอ้ตัวนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยัง คือจำไม่ได้นะคะ ที่บ้านนี้ก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะเราร่วมกับไอ้ตัวนี้ไหมนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่สำคัญที่อยากจะเตือนไว้สำหรับพวกเราทุกคนนะคะก็คือ เมื่อได้รับอะไรมาให้พิจารณาไตร่ตรองก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าโหฉันโชคดีจัง นี่นะคะ ที่บ้านก็ได้รับเช็ค นะฮะเช็คเงินสดนะเช็คเงินสด <coughs> เช็คเงินสดจำนวน 2,450 เหรียญสหรัฐนะคะ ไม่น้อยนะคะ เอา 30 บาทประมาณนั้นคูณเข้าไปก็จะมาเป็นเงินไทยนะ 2,400 เหรียญสหรัฐนี้เขาบอกว่าเขาให้เรานะคะ โดยวิธีการอะไรนะ อยู่ๆเราได้รับเช็คนี้ เราก็สงสัยเลยว่าแม่งจะให้กูเรื่องอะไรวะเนี่ยนะคะ เพราะว่า มันจะให้เราทำไมอะ เราไปทำอะไรให้มันทำไมเราถึงจะได้เงิน วิธีการคิดนะคะ อันที่หนึ่งอย่าโลภค่ะ นะคะ เวลาเห็น เช็คมาแล้ว หรือว่าเห็นว่าเขาส่งเงินมาให้เราแล้ว เราก็รู้สึกว่าโอ้มันจริงมันจริงเลยเนี่ย ดูซิเนี่ยดูเช็คซิมันเหมือนจริงใช่ไหม นะคะ มันมีข้อสังเกตก็คือหนึ่ง เรากับมันเป็นอะไรกัน ทำไมมันถึงจะเอาเงินมาให้เราทำไมมันถึงจะเขียนเช็คมาให้เรา ในจำนวนเงินมากมายตั้ง 2,450 เหรียญสหรัฐนะคะ อันที่สองก็คือ ไอ้คนที่ส่งมาเนี่ย มันบอกว่ามันเป็นcustomer point of view ก็คือเป็นเหมือนกับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ survey อันนี้นะคะเราก็ได้พร้อมกับไอ้เจ้าตัวเช็คนี้ก็ได้ แผ่นกระดาษที่มันส่งมาโอ้โหมันอุตส่าห์ลงทุนส่งมา เพราะว่ามันก็คงมีคนหลงกลไปเยอะนั่นแหละนะคะ มันก็ส่งมาบอกว่าให้ดำเนินการอย่างไรนะคะ พอเราอ่านแล้วโอ้โหเหมือนมันจะเป็นจริง แต่เรารู้แก้วมันละนะคะ เพราะจุดที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อแรกก็คือให้คิดเสมอว่าไอ้บ้าที่ไหนมันจะเอาเงินมาให้เรา นะคะ ตั้งเยอะ นะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองที่สามที่สี่บ้าบอคอแตกที่มันจะบอกเราให้เราทำอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันก็คือไม่จริง นะคะ แต่ถ้าเราไปได้อันนี้แล้วเราคิดว่าโอ้ยมันจริง อันนั้นคือเราหลงกลมันแล้ว นะคะ เราหลงกลมันเพราะความเชื่อว่าของมันจริง เพราะว่าเราโลภค่ะ นะคะ เราโลภนะ เราอยากได้เงินของคนอื่น เราอยากได้สิ่งซึ่ง เราคิดว่าเราสมควรได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ เราก็อ่านตามในนี้ นะ ถามว่าไอ้แม่ มันให้เราทำอะไร มันจะโกงเราได้ยังไงนะคะก็มันให้เงินเราแล้วเนี่ยเอาไปขึ้นที่ธนาคารก็ได้ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะคิดอย่างนั้น สิ่งที่เราไหวตัวแล้วเราศึกษาแล้วเราคิดอยู่ในใจมันน่าจะเป็นแบบนี้และมันก็เป็นความจริงแหละนะคะแต่เราไม่ได้ไปขึ้นเงินนะนี่จะบอกให้นะว่าเราไม่ได้ไปขึ้นเงิน เหตุผลที่ทำไมเราไม่ไปขึ้นเงินเพราะ ถ้าเราเอาเช็คนี้ไปขึ้นเงิน เงินมันอาจจะเข้าบัญชีเรา เนี่ยนะคะ แต่ที่เราคิดไว้ก็คือเดี๋ยวมันจะดูดกลับ เดี๋ยวมันจะดูดเช็คนี้กลับหรือในที่สุดแล้วถ้าสมมุติเราเอาเช็คไปขึ้นเงิน สำหรับบางคนที่เป็นเหยื่อมันเอาเช็คไปขึ้นเงินเช็คเนี่ยมันต้องรอเคลียร์ อาจจะ 2-3 วัน 4-5 วันอะไรก็ว่าไปถึงจะเข้าบัญชีเรา แต่ด้วยความที่เราเนี่ยทั้งโง่เซ่อแล้วก็โลภ นะคะแล้วเราไปทำตามที่มันบอกแล้วก็จัดการไปตามนั้นโดยคาดหวังว่าไอ้เงินเนี่ยมันจะต้องเข้าแน่นอนแต่แล้วมันไม่เข้า คือเช็คนี้มันเป็นเช็คปลอมไม่ได้มีเงินจริง นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเงินมันไม่เข้าธนาคารที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะชาร์จประมาณ 30-35 เหรียญนะคะ กับกรณีนี้เพราะว่าเราเอาเช็คไปเข้าเขาแล้วเช็คมันเป็นเช็คไม่ดีแล้วก็อาจจะมีการตีกลับไปเพราะว่าเวลาที่เขาจะขึ้นเงินให้เราเขาต้องติดต่อไปที่ไอ้เจ้านี่นะคะเพื่อที่จะเอาเงินแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเงินเขาก็จะมาจัดการกับเราเหมือนกับว่าเราเนี่ย เอาเช็คไปให้เขาทำเสียเวลาเขานะคะก็ จะชาร์จเราประมาณ 30-35 เหรียญก็คือตกประมาณ 900-1,000 บาทนะคะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่า ไอ้เจ้าสแกมเนี่ย มันต้องการอะไรนะคะหนึ่งก็คือมันบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อ gift card ที่วอลมาร์ท2ใบ ใบละ500เหรียญ 5 35 15,000ใช่ไหม ใบละ500เหรียญนะคะแล้วก็ให้เราไปซื้อที่ CVS อีก2ใบใบละ500เหรียญ500เหรียญนะไม่ใช่500บาท500เหรียญและ ซื้อแล้วไม่ใช่ว่าเราเอาไปใช้ได้เลยหรือเราไปใช้ก็ได้นะคะแต่จริงๆก็คือเงินเนี่ยมันยังไม่เข้า นะคะคือเงินมันอาจจะโชว์อยู่แล้วเราชื่นใจแล้วแหละแล้วเราก็ไปซื้อ gift card แต่เวลาที่เราซื้อ gift card มาแล้วสิ่งที่มันต้องการคืออะไร มันต้องการให้เรายืนยันว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามสิ่งที่มันบอกก็คือถ่ายรูป gift card นั้น ส่งให้มันดูทั้งหน้าและหลัง คิดสิคะ ถ้าเรามี gift card ที่ดีมีเงินอยู่ในนั้น แล้วเราถ่ายรูป gift card เราให้ เจ้า scam มันดูทั้งหน้าและหลังมันจะทำอะไรได้บ้าง นะคะ gift card อยู่ที่เรานะคะ สิ่งที่มันจะทำได้ก็คือ มันก็จัดการใช้ gift card นั้นตามหมายเลขนั้น เอาไปซื้อของออนไลน์ทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นพอมันใช้ gift card ที่เราโชว์มันเนี่ยนะคะ ทางอีเมล ไปแล้ว ซักเงินออกไปหมด คือดูดเงินออกไปหมดใช้หมดไปแล้ว gift card ที่อยู่ที่เราก็เป็นศูนย์ถูกไหมคะ เพราะว่ามันไม่มีเงินอะไรเหลือรออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถามว่าแล้วเราได้ไหม เราคิดว่าเราเอาเงินไปซื้อ gift card เอาเงินที่มันส่งมาซึ่งเป็นเงินปลอมเนี่ยไปซื้อ gift card แล้วเราก็ให้ โชว์หมายเลขมัน แล้วมันก็เอา gift card หมายเลขของเรานั้น ไปซื้อของออนไลน์จนหมดสิ้น ตัว gift card ที่เราถืออยู่ 4 ใบใบละ 500 เหรียญก็ไม่มีความหมาย ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะเจอก็คือเราจะถูกเรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมจาก เช็คที่มันไม่ดีจากธนาคาร ซึ่งเป็นเงิน 30-35 เหรียญอย่างที่บอกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือกลโกงคือ scam ที่เกิดขึ้น นะคะอย่างหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยเราก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็ลองนำเสนอมานะคะ ดูซิว่ามันมีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไร แต่อันเนี้ยมันเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือมันให้ เช็คเราเพื่อให้เราไปขึ้นที่ธนาคารแล้วก็ไปซื้อ gift card มา 4 ใบใบละ 500 เหรียญแล้วก็โชว์หมายเลข gift card นั้นให้มันดู ซึ่งตรงนี้ก็คือมันไม่ใช่ของจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นกลโกงอย่างหนึ่งของพวกที่หลอกลวง ซึ่งอยากให้พวกเรานั้นรู้ทันกลโกงนี้ไว้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ค่ะเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ